ครับคลิปนี้ก็พอกันคือเก่านะครับ สู่บ่บกกักเทือ <laughs> เลยพากันแหมาตุ่มเลยบาดนี้เอาเบิ้งครับจักสิได้บ่ได้นะครับ ตอนนี้กำลังลงแหอยู่ครับเบิ้งเอาครับจักสิได้บ่ได้นะครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมสิพัดท้ายเบิ้งใกล้ๆจนได้ตัวใหญ่มันครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้นะครับ
ตอนนี้ก็หาหยังบ่เนี่ย หาหยัง ฮะ
ฮะ
หาหยังครับ
อันนี้เอา
หาปลาไหล
ขี่เฮือขึ้นก้อนเจียวปลาครับ
เออเดี๋ยวเฮ้ขึ้น
เออ
นี่ครับวิธีชาวบ้านเฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับเอาเกี่ยวมัดใส่ไม้นะครับ
เออก็ต้องเอา
เอาเกี่ยวมัดใส่ไม้เกี่ยวผักบุ้งขึ้นนะครับเกี่ยวผักบุ้งขึ้นด้วยกัน
ต้องเอาปลา
นะครับ
ปลาไม่ตัวเยอะๆดิ
มันสิซ่อนอยู่นี่ติ
เอออยู่ดีละ
เอาครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมผมจะถ่ายเบิ่งผมจะมาตัดต่อนะครับเอาไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวจะพาไปย่างไปเบิ่งป่าอยู่ถังนะครับ
ไปเลยก็ได้กำลังได้หลายแล้ว
นี่นะครับน้องเข้าสูบสูบกับบ่บกก็คือ จะเป็นก็เลยยองเอาเลยว่ะนี่
ตัวมองแหงเลย เฮ้ยไม่เก็บเอาแหงนี่เลย เอาทีแล้วก็ติดปลา ปลาออกแค่เที่ยวไปเนี่ย
บ่
ไม่ไหวนี่แต่ปลาที่ไหนก่อน
เว้ยคนบ้านบ่ถือมันถือนี่แหละ
ก็เป็นปลามันชักนี่
ป่ามันคาโพดอยู่ในนี่มันเข้าว่าน้ำมันไหลอยู่เนาะ ว่านมาเอา ว่านสองบาทก็ปลาคอ
หลุดด้วย
อ๋อมันเป็นอย่างเรามันโซ่มันเป็นอย่างมันเป็นอย่าง
เอาตอนนี้ลากนะครับลากแห ลากแหเอ็น
มันก็โคตร
ครับ
อย่าฟังไอ้ลมอย่าฟังได้หรอกไอ้ลม ลงยังลงน้ำยัง
มามามาเลยให้เลย
แล้วไปเหยียบทางน้ำไปแหวงไง
อย่าฟังฟังไว้ อย่าฟังฟังไว้เพิ่นเนาะ
เอามาครับเบิ่งตัวปลา
หัวกะโหลกมึงอีเทียวบ่นั่นน่ะ
เบิ่งตัวปลาครับ
เฮ้ย หัวกะโหลกแม่งเบิ่งอีเทียวบ่
นี่ครับตัวปลา หัวตะได้สองสามตัวนะครับ
โอ้พูดละไปแล้วบักนี้ไปแล้ว
เอาใส่ใส่ใส่
ในเผาในเผา
ไพ่แล้วพอนะเอาเบิ้งเอาติดตามครับว่าสิตัวซ้ำใดครับ
ว่าได้แค่นี้ ตายมันตาย
เอาเบิ้งสิตัวซ้ำใดครับ
ไปพุ่นแล้วล่ะ ใช่ไง เฮ้ยยันไปไงให้
แยก
ออกแล้วตัวนึง ไปไหน มา
จอไฟอยู่ห้างเลย
โคตรแม่เว้ยมาสิแม่เว้ย
โอ้
เต้นมาทำไม เหยียบยุ่นเน็กมันดำดำมาเลยนี่
ใส่นอก
โอ้
เออ สลบแล้วครับ
โอ้ยเอฟเฟกต์นะ
ปลากระโดดต่ำแล้วสลบแล้ว ว่าออกมันขาดจริงนะ ออกป้องขาดครับ
บอกว่าตัวอะไร
ไอ้หาปืนนั่นดิ
ดีเอ้ยแหวงแหวงล้างเจ้าแม่
มันมาเห็นหูออกคักแน่แท้
เรื่องใช่ปะ พี่มันต่ำผมอยู่ โอ้โหโอ้โห ขนาดยำตีนได้ยังนี่
โอ้ยวะ
ยำตีน ยำตีนมันแล้วกัน
ยังมุดบ่ได้
ตัวหน่อยเดี๋ยวพวกนี้
บ่บ่มุด เอาบ่ลงมาบ่
<laughs>
อยู่กลางแฮนไหม ตอนนี้อยู่ไป
เอาละครับพูดพร้อมกันครับเอาแต่เบื้องตัวปลา <laughs> แต่เบื้องตัวปลาพี่น้องก็สิตัวซ้ำใดครับ
โอ้ย
เอาครับเอาแต่เบื้องตัวปลาครับพี่น้อง เบื้องตัวปลาครับ <coughs> เอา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  เอาครับ
โอ้ใหญ่เลย
ปลาคอใหญ่ครับ
เว้ย
มันมีปวดได้เสียจับสองมือ
อ่า
นักโลน
สองตัวแล้วเนาะ
ว่าอย่าไปช่วยมึง
<laughs> พูดพูดไปทางมือซ้ายไปนั่งแก่พุ่น ครับเอา ครับ
ตัวหน่อยเดี๋ยว
ไปละเนาะ
เอาจับจับปลาขึ้นมาจากบ้านนะกูจิกูจะปิดคลิปจับปลาขึ้นมาครับนี่ครับตัวปลาครับนี่ครับตัวปลานิดไงครับตัวปลานิดไงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับนะครับ เดี๋ยวต้องติดตามในคลิปต่อไปครับ